งบประมาณในการเล่นเครื่องเสียงสำหรับผม เน้นที่คุณภาพ ของอุปกรณ์ทั้งหมด ที่ใช้เป็นหลัก ที่บอกว่าเน้นสมรรถนะหรือว่าคุณภาพของเครื่องทั้งหมดเป็นหลักเนี่ย ก็บางทีบางคนบางท่านก็อาจจะพูดว่า ต้นทาง ต้นทางก็คือพวกแหล่งโปรแกรมแล้วก็มา แอมนะครับแอมก็อาจจะเป็น integrate หรือเป็น pre power amp อะไรแล้วแต่แล้วก็มาอยู่ที่ลำโพง แต่สำหรับผมเนี่ยมีความคิดว่า เอาจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นที่ลำโพงเป็นหลัก เพราะว่าลำโพงเนี่ยเป็นอุปกรณ์เดียวที่แปลงสัญญาณไฟฟ้า ให้เราได้ยินเป็นเสียงที่รับฟัง เพราะฉะนั้นถ้าลำโพงที่ดีนะครับถึงแม้ว่าอ่ะโอเคละ เราอาจจะ ยังไม่มี system ยังไม่มีแหล่งโปรแกรมที่ดีนะ แต่ว่าเราก็ยังฟังกับลำโพงนั้นๆได้ลำโพงที่ดีมันก็จะจำแนกแจกแจงออกมาให้เราได้รู้ว่า เสียงที่ดี กับเสียงที่พอไปได้มันจะเป็นยังไง พอเรามาเจาะตรงนี้ปุ๊บก็จะผมก็จะเน้นไปที่ว่า อย่างบางท่านเนี่ยเวลาไปซื้อเครื่องเสียง ไปฟังก็แล้วกัน เพราะเราเราอยากจะได้เนี่ยเราก็ต้องไปฟัง พอไปฟังเสร็จปุ๊บเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็มักจะเป็นที่ว่า เขาจะใช้ สายไฟ ที่เขาที่เขาทำตลาดอยู่ สายสัญญาณที่เขาทำตลาดอยู่ นะครับที่มาใช้กับกับ system นั้นๆที่เขาที่เขาจัดชุดไว้ให้ฟัง ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเราขอใช้คำว่าเราติดกับนะครับเพราะว่า สิ่งที่เขานำเสนอนั่นเป็นลักษณะของการปรุง ปรุงในสิ่งที่เขาอยากให้เราฟัง นะครับปรุงในสิ่งที่คิดว่าเขาเขาคิดว่าดีที่สุดแต่สำหรับผมเนี่ยทัศนะของผมเนี่ยก็อยากจะให้ลองฟังกับสมมุติว่าเป็นแอม ก็อยากให้ลองฟังกับ สายไฟที่มันมากับเครื่องหรือว่าเป็นสายไฟที่ท่านคุ้นเคยไม่ต้องแพงนักแต่เรารู้บุคลิกของแล้วหรือสายสัญญาณก็เป็นสายสัญญาณที่เรารู้บุคลิกไม่ต้องแพงมากนัก ส่วนลำโพงก็อย่างที่บอกว่าเราเน้นที่ลำโพงเพราะฉะนั้น สายลำโพง สายสัญญาณอะไรพวกนี้เราจะไม่เน้นเน้น ปันปันปันปานกลางมาตรฐานเป็นหลักซึ่งเราชอบบุคลิกนะครับพอเราใช้กับลำโพงเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าบุคลิกของ system ต้นทางมาแอมมาอะไรมาอยู่ที่ลำโพงเนี่ยมันเป็นอย่างไร เราก็จะรู้ได้ว่าเราควรจะ เกินนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราคงจะต้องปรุงนะครับปรุงด้วย ด้วยปรับจูนเนี่ยด้วยการใช้สายไฟด้วยการใช้สายสัญญาณอะไรพวกนี้แต่อันนั้นอยากให้เป็นแนวทางของเรามากกว่ามากกว่าที่จะเป็น ร้านค้าเขาจัดมาแล้วเราก็ฟังอันนั้นแล้วเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ต้องใช้ตามน้ำนั้นไปด้วยก็จะทำให้เราอะ ติดกับติดกับแล้วเราก็จะอยู่อย่างนั้นวังวนนั้นไปเรื่อยๆ ไม่มีโอกาสที่เราจะเป็นตัวของตัวเราเองนะฮะเราไม่สามารถจะไปหาได้ว่า ตัวเราอะชอบตรงไหน ลำโพงเนี่ยถือว่าเป็นจุดหลักเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเสียงนะฮะมันแปลงสัญญาณไฟฟ้าให้มาเป็นเสียงให้เราได้ยินเพราะฉะนั้นบุคลิกต่างๆถึงแม้ว่าเราหนีไม่ออกหรอกว่าบุคลิกของลำโพงมันจะต้องมีอยู่ แม้จะบอกว่า ลำโพงตัวนี้ตู้เป็นอลูมิเนียม light color light อะไรก็ตามแต่แต่ว่า อย่าลืมนะครับว่าคนจูนเสียงเนี่ยก็เป็นก็เป็นจูนเสียงด้วยการฟัง คือไม่ได้ไม่ไม่มีใครหรอกที่จูนออกมาตามตามสเปคเครื่อง นะครับจูนตามไฟฟ้าค่าทางไฟฟ้าก็จูนด้วยเสียงกันทั้งนั้น จะมีก็แต่อันนี้ขอพูดเลย ถ้าเป็น Home Use ก็มักจะเป็นสเปคคร่าวๆแต่ถ้าเป็น Professional เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานบรรทัดฐานเพราะนั้นนะเขาจะมาเขาจะอ้างอิงไปได้เลยว่า System อย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นสำหรับ Professional แต่สำหรับเครื่องเสียงเนี่ยเครื่องเสียงในบ้านเนี่ย Consumer เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นความชอบนะครับความชอบของ คนสร้างกับความชอบของผู้ฟัง มันมันตรงกันมันก็จบครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้ รสนิยม คือถ้าชอบก็ซื้อ นะครับชอบในที่นี้หมายถึงว่า เราถูกใจกับวิศวกรนะครับไม่ใช่ชอบเพราะว่ามีคนมาบอกให้เราซื้อตัวนั้นสิตัวนั้นสิตัวนี้สิ ชอบต้องชอบด้วยตัวเราเองครับรักต้องรักด้วยตัวเราเองครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับผม
ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า อีสต์วิลล์ และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อัศวโสภณ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ ไลน์ แอท อัศวโสภณ